สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการดาวน์โหลดฟอนต์น่ารักน่ารักหรือฟอนต์ที่เราต้องการ วันนี้ผมมีวิธีในการพาของทุกๆคนนะครับ ตั้งแต่ดาวน์โหลดและก็สอนติดตั้งใช้งานตั้งแต่เริ่มแรก ไปดูพร้อมกันเลยครับว่ามันต้องทำยังไง ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปหาฟอนต์มาสักฟอนต์หนึ่งหรือว่าเข้าตามผมก็ได้ครับ จะเป็นเว็บไซต์ฟอนต์ Google นะครับ พิมพ์เข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูก็ได้ ให้เราเข้ามาที่ฟอนต์ Google นะครับผม หรือเบราว์เซอร์ฟอนต์นะครับ แต่เราต้องการที่ใช้เป็นภาษาไทยต้องทำยังไง เรามาเปลี่ยนตรงนี้ครับ แล้วหาคำว่าไทย โอเค เมื่อเราเปลี่ยนเป็นไทยแล้วมันจะมีฟอนต์ภาษาไทยให้เราเลือกเลยนะครับ ผมต้องการจะใช้ฟอนต์นี้แล้วกัน ผมต้องทำยังไง คลิกเข้าไปที่ตัวนะครับ แล้วก็จะเห็นคำว่า get font นะครับ ด้านบนขวามือ เห็นไหมครับ ตรง get font เมื่อเราต้องการใช้ฟอนต์นี้ โอเค ผมกด get font ไป มันจะมีให้ดาวน์โหลด all นะครับผม เราจะดาวน์โหลด มันจะมี2แบบให้เราเลือกนะครับ เราจะดาวน์โหลดไปทั้ง2อันเลย โอเค กดดาวน์โหลด all ไป เมื่อเราดาวน์โหลด all เสร็จแล้วมันจะไปอยู่ที่ตัวดาวน์โหลดของเราด้านบนนะครับ หรือใครไม่เจอเข้ามาที่ไฟล์ด้านล่างเลย โอเคครับ เมื่อเราดาวน์โหลดฟอนต์ที่เราต้องการหรือว่าเราชอบเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดไปติดตั้งใช้งานยังไง ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้ามาที่ Font Setting นะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ที่มีรูปไอคอนเป็น AA นะครับ ที่เขียนว่า Font Setting ให้เราคลิกเข้าไปที่ Font Setting ในการตั้งค่าฟอนต์นั่นเอง เราจะเห็นว่าฟอนต์ของเรามีเท่าไหร่นะครับ ว่ามีรูปแบบยังไงบ้าง ให้เราเข้ามาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดนะครับผม เข้ามาที่ไฟล์เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะเห็นคำว่า ตัวเนี้ยผมแตกไฟล์มาแล้วแหละ มันจะเป็นไฟล์เนี้ย ให้เราแตกไฟล์ไปก่อนนะครับ แตกไฟล์ยังไง ให้เราคลิกขวานะครับ จะแตกยังไง เราจะสามารถแตกยังไงก็ได้นะครับ แตกไปเลยว่าจะแตกไว้ที่ไหนบ้าง ผมแตกไว้เฮียหรือว่าแตกไว้ไฟล์นะครับ เมื่อผมแตกไฟล์มาเสร็จแล้วมันจะเป็นไฟล์นี้ครับ คลิกเข้ามาไฟล์นี้เราจะเห็นว่าไฟล์ของเราเนี่ยมันจะเป็นนามสกุล DTF นะครับ เมื่อเป็นนามสกุล DTF เนี่ยให้เรา เรียกไฟล์แล้วก็ลากมันมาเข้าตรงนี้เลยที่มีไอคอนเป็นรูปชี้แล้วก็กดนะครับ ที่เป็นกรอบเนี่ยให้เราลากลงมาวางเลย เมื่อลากเสร็จแล้วมันก็จะติดตั้งให้เราครับ ให้เราปิดตัวโฟลเดอร์เราไป เราจะเห็นว่าฟอนต์ที่เราโยนเข้ามามันมีลักษณะแบบนี้ครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูว่าฟอนต์ที่เราโยนเข้ามาเริ่มแรกอ่ะ มันมีลักษณะยังไงนะครับ มันชื่อว่า CHARM ผมจะลองทดสอบฟอนต์ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้นะครับผม ให้เราเลือกคุมแล้วก็เปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่เราติดตั้งไปเมื่อกี้ครับว่ามันใช้ได้ไหม มันชื่อคำว่า CHARM หรือว่า Charm เราเลือกไป โอเค จะเห็นได้ว่าฟอนต์ของเราเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นลักษณะแบบเดียวกันที่เราดาวน์โหลดมาเลย เนี่ยจะเห็นว่าลักษณะแบบนี้เลยสำหรับวันนี้ผมมาสอนวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ง่ายๆนะครับ ถ้าใครชอบหรือต้องการหาวิธีเปลี่ยนฟอนต์ยังไง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ